เตือนเตือนเตือนระวังขาลีบไม่รู้ตัวถ้าไม่รู้เรื่องนี้สวัสดีครับไม่อยากผ่ามาหาหมอซันคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยครับหมอซันแค่อยากมาเตือนมาบอกทุกคนครับที่มีปัญหาเรื่องการปวดหลังร้าวลงขาเป็นมานานวันนี้คุณต้องดูคลิปนี้ฮะนี่ฮะคนไข้คนนี้ครับดูสังเกตครับขาข้างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะนี่แล้วคุณลองดูขาข้างนี้สิครับเห็นไหมฮะว่าเกิดอะไรขึ้นครับคนไข้นี่ฮะขาลีบลงฮะเห็นไหมฮะเกิดภาวะขาลีบลงฮะดูขาข้างนี้ครับเพราะอะไรครับตรงนี้เกิดภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับคนไข้คนนี้ครับมาหาหมอซันคือมาก็ช้าจนเกินไปคนไข้มีอาการปวดหลังเรื้อรังเป็นมานานเป็นหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทมีการว่างมีการปวดหลังร้าวลงขามีการชาและสำคัญคือมีปัญหาเรื่องการอ่อนแรง ตรงนี้ครับทุกคนรู้ไหมว่าคนนี้กระดกข้อเท้าไม่ได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆที่เวลาที่คุณเป็นภาวะนี้หมอซันมาเตือนบอกให้คุณต้องรีบรักษาเคสนี้ต่อให้ผ่าตัดก็ไม่รู้จะกลับมาได้ดีหรือเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นครับวันนี้หมอซันมาบอกมาเตือนทุกคนให้ระมัดระวังไปรีบรักษามันอยู่ถูกต้องคุณจะกินยาครบถูกหรือจะฝังเข็มที่หมอซันแนะนำก็อะไรก็ได้ให้มันหายปวดสักทีเถอะโอเคไหมครับทุกคนด้วยรักและความหวังดีใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ